นะประเด็นชั้นสิบสี่เดี๋ยวมาพูดกันค่ะว่าทำไมแพทยสภาถึงได้ตัดสินกันออกมาแบบนั้นคือคือจริงๆไม่ใช่ตัดสินคือเป็นมติที่เขาบอกว่าโอ้โหเป็นมติที่มากคือจะบอกว่าทั้งสภาก็ก็ก็พูดมาตรงๆเถอะไม่ว่าอะไรกันหรอกไม่เห็นจะแปลกใจ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับรัฐบาลค่ะอย่าโยง นะคะเพิ่งจะมาอ้าปากได้กันตอนหัวค่ำนี่เองนะคะเพราะว่ามันมีประเด็นที่ ชั้นสิบสี่ที่แพทยสภาออกมานะคะฟันสามนายแพทย์ คนหนึ่งเนี่ยพักงานแล้วก็อีกสองคนเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกัน นะคะ ดิฉันบอกว่าไม่มีผลค่ะ ทำไมถึงไม่มีผลรู้ไหมคะ หมอพวกนี้อดีตก็เคยเป็นกปปสเป็นพวกหมอที่หนีคนไข้มาไล่ปูมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องไล่แมวอีกคนนึงเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าพวกมันเนี่ยยินดีกันอยู่แล้ว หมอไม่มีใครชอบทักษิณหรือหมอไม่มีใครชอบไทยไทยรักไทยแล้วค่ะ เพราะทักษิณและไทยรักไทยทำให้หมอเนี่ยนะฮะหลายๆคนเนี่ยหาแดกไม่ได้ เปิดคลินิกก็ไม่มีใครเข้าเขาไปโรงพยาบาลเสียสามสิบบาท ไอ้พวกที่สร้างคลินิกเอาไว้เนี่ยนะฮะไอ้พวกที่เคยสร้างไว้นานๆคืนทุนแล้วก็แล้วไป ไอ้พวกที่กำลังลงทุนกับโรงพยาบาลนะที่เป็นเอกชน ทำคลินิกขนาดใหญ่หรือทำโรงพยาบาลขนาดเล็กอะไรก็ว่าไปโกรธแค้นกันจนทุกวันนี้ถูกต้องไหม ก็เพราะไอ้สามสิบบาทนี่แหละค่ะ นะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า ต่อให้การตัดสินจะเป็นยังไงแล้วทีนี้ไอ้พวกที่มันเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยวันนี้ก็ถือประเด็นนี้มาเยาะเย้ยถากถางนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าเอ้า ถ้าเห็นว่ามันมีอะไรที่จะต้องเอ่อเคลียร์หรืออะไรก็เคลียร์ไป แต่ดิฉันถามว่าคนบางคนบอกว่าจะเอาทักษิณกลับไปเข้าคุกให้ได้ดิฉันถามว่ามึงคิดดีกันแล้วเหรอ ในเมื่อทักษิณได้รับการพระราชทานอภัยโทษอ่ะ มึงจะเอาคนที่รับพระพระราชทานอภัยโทษกลับไปติดคุกอ่ะ มึงเอาอะไรคิดคะมึงคิดกันดีๆมึงคิดกันลึกๆนะคะ คิดกันให้ดีๆค่ะ แล้วดิฉันบอกว่าทักษิณเขาควรจะต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเหรอ จรรยาบรรณพวกมึงอยู่ตรงไหนกันไม่จบไม่สิ้นไม่เลิกไม่ลา โถอีควายแก่ ไอ้วิโรจน์เอี่ยมเจริญ ถ้าเกิดว่ามึงเป็นพวกนั้นเข้ามาทำส้นตีนอะไรไม่ทราบ นะคะด่ากูทำไมคะ กูไปด่าพ่อมึงเหรอ เดือดร้อนแทนพ่อมึงตรงไหน ควาย มีพวกนี้เข้ามาอีกแล้วค่ะช่วยๆกันหน่อย นะคือวันนี้ดิฉันบอกว่ากูไม่ต้องไปทำอะไรกับพวกมึงมากหรอก สำหรับพวกมึงเนี่ยกูไม่ต้องเหนื่อยแล้วเพราะพวกมึงคือพรรคอายุน้อยร้อยคดีมีอยู่จริง เอามึงไปนับดูสิว่ามีกี่คดี นะ มึงไปนับดูกันว่ามีกี่คดี มึงจะพูดยังไงก็พูดเถอะค่ะ มึงจะด่ากูพรรคมึงก็ไม่ได้สูงขึ้นค่ะ แล้วเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะมึงยังอยู่ไหมอย่าลืมเลือกกันไปเยอะๆประเภทที่บอกว่ารักรักพรรคประชาชน เอาหมูเอาหมามาก็จะเลือกเออมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ สัตว์มันก็เลือกสัตว์ด้วยกันนั่นแหละมันจะแปลกอะไร ถูกไหม วันนี้ดิฉันบอกว่าเอาให้ถึงที่สุดค่ะเอาที่มึงสบายใจ นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะการที่กำลังดิ้นกันอยู่ในเวลานี้คือการดิ้นเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยนะคะได้หลุด แต่ถ้าสมมุติว่าใจแข็งๆนะคะเป็นไงเป็นกัน นะคะพูดง่ายๆว่าเป็นไงเป็นกันเอาไงเอากันเนี่ยลองดูไหมคะใครกันแน่ที่จะพัง เอาดิ นะ ดังนั้นดิฉันบอกว่าไม่มีอะไรที่จะต้องไปกลัวเลย นะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องไปสนใจเลย กระบวนการเนี่ยนะเมื่อแพทยสภามีมติแล้วต้องส่ง มตินี้ไปที่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งกระทรวงก็อาจจะมีมติสวนทางกับแพทยสภาก็ได้ นะ ซึ่งหรืออาจจะแบบว่าเออก็ตัดสินไปตามนั้นก็ได้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับทักษิณเลยมันอาจจะตัดตอนอยู่ตรงนั้นก็ได้มึงเข้าใจไหมคะว่าสามคนนี้อาจจะตัดตอนกันจบไหม เอาให้จบที่สามคนนี้เอาไหม เพราะนั้นที่ฉันบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการแบบเอาผิดกันอย่างนี้ก็คือเขียนเสือให้วัวกลัวเชือดไก่ให้ลิงดูเหมือนกับจะบอกว่าถ้าใครที่มาสนับสนุนหรือมาอะไรกับทักษิณแล้วมึงจะต้องโดนแบบนี้ก็เอาสิคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็จะไม่มีใครให้ความร่วมมือกับมึงเพราะถ้าให้ความร่วมมือกับมึงแล้วเขาซวย นึกออกไหมคะ เออก็ไปดูที่ข่าวก็ได้ค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ใช่รายการงานรายงานข่าว <laughs> คือเป็นรายการคันปากค่ะ <laughs> นะ เรียนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะจริงๆอยากจะบอกว่าหมอที่โดนสามคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เลวนะคะ หรือเขาจะดีหรือเขาจะเลวอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น การที่หมอเนี่ยนะคะจะมาตัดสิน เรื่องวิชาชีพของหมอด้วยกันเนี่ยเป็นเป็นให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เรื่องของหมอเลยค่ะ เพราะที่ฉันบอกว่าการที่จะเป็น ตัดสินว่าใครเลวใครใครไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องของหมอ ไม่มีอะไรกระทบต่อทักษิณเลยค่ะมันเป็นเรื่องที่หมอเนี่ยเล่นกันเอง เพื่อที่จะบอกว่ามึงไม่ใช่พวกกูก็ไม่ต้องอยู่กันดีๆแล้วที่ฉันถามว่าก่อนหน้านั้นใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขใครคุมหมอ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่คุมหมอวันนี้นะคะมันมีประเด็นสวไง ไม่เห็นจะน่าแปลกใจตรงไหนเลย นะคะ ดังนั้นเนี่ย วันนี้แทนที่จะมาตีฟูเรื่องชั้นสิบสี่ รบกวนมึงกลับไปดูกรณีนะคะ สมาชิกพรรคส้ม นะคะที่โดนคดีค้ายาจนกกตถอดนะคะถอดถอนผู้สมัครไปแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาจะต้องพิจารณาดูก่อนก็เอาเชิญค่ะ เพราะวันนี้ฉันบอกว่าชื่อเสียงที่เสียไปทั้งหมดเนี่ยจะกอบกู้ขึ้นมายังไงคะบอกหน่อย นะคะในขณะที่พวกของตัวเองโดนประเด็นนี้วันนี้มาเห่าเรื่องชั้นสิบสี่งงค่ะเอาเวลาเนี่ยนะคะไปดูแลพรรคของมึงเองกันเถอะค่ะ ไม่ต้องมาสนใจเรื่องนี้หรอกค่ะ ก็ถูกต้องแล้วในเมื่อมีคนไปยื่นร้อง นะคะไปยื่นร้องเขาก็พิจารณา ทีนี้หมอเนี่ยมันไม่มีใครรักทักษิณแล้วค่ะเพราะทักษิณมาทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคพอลูกสาวมาเป็นนายกในรัฐบาลนี้นะก็มาทำสามสิบบาทรักษาทุกที่โรงพยาบาลจะตายห่ากันแล้วค่ะ นะคะ คือกูไปตาบอดตอนไหนคะ <laughs> ไอ้พวกนี้ก็ดิ้นจังเลยนะสงสารเอ็นดูปล่อยนะไม่ต้องไปบล็อกเขาหรอกดิฉันไม่บล็อกด้วยปล่อยให้อยู่ตรงนี้แหละให้มันฟัง นะฮะมันจะได้รู้บ้างว่าที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนะคะพวกมึงอ่ะมันเป็นแบบพวกอะไรนะ บัวใต้ตมกันขนาดไหน ไอไอไอคนที่มึงเชียร์คือพรรคที่คนที่กูพรรคที่กูเชียร์วันนี้เป็นรัฐบาล คนที่กูเชียร์นะวันนี้ลูกเขาเป็นนายก ส่วนพรรคที่มึงเชียร์เนี่ยตอนเนี้ยนะคะมีปัญหา สมาชิกพรรคค้ายาบ้างละเตะเมียบ้างละตีกระทืบคนในผับบ้างละนู่นนี่นั่น นะแล้วบางคนก็ยังไปเป็นโฆษกให้กับ บี อาร์ เอ็น ไปเป็นคนที่เข้าข้างโจรใต้ เพราะฉะนั้นระหว่างกูกับมึงเนี่ยคนละชั้นค่ะจะไปไหนก็ไปค่ะไปตายหาที่ไหนก็ไปค่ะไม่ต้องมาเสือก ไม่บล็อกนะให้มันอยู่ในนี้นะคะให้มันฟัง แล้วมึงอย่าหวังเลยค่ะว่า ปีปีเจ็ดศูนย์เนี่ยมึงจะแลนสไลด์มึงเอาอะไรมาแลนสไลด์คะ เดี๋ยวมันก็จะมีประเด็นของสสนะที่ไปเซ็น แก้ไขรัฐธรรมนูญอีก แก้ไขมาตราหนึ่งสองอีก หลายคนวันนี้นะคะก็คือจิตตกแต่ดิฉันจะบอกเลยบอกว่าดีแล้ว ให้มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะเพราะอะไรมันจะได้จบ ดิฉันบอกว่าในที่สุดถ้าสมมติว่าทักษิณต้องเข้าคุก นะคะ ก็คงจะทำให้พวกมึงสบายใจเนาะ มึงต้องเป็นคนแบบไหนอ่ะ ถึงอยากเห็นคนที่เขาถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง นะคะ เงินก็ยึดเขา อำนาจก็ยึดเขาถอดยศเขายึดเครื่องราชเขา ดำเนินคดีเขาไม่รู้กี่คดี สุดท้ายเขาได้กลับประเทศไง แล้วแถมกลับมาแบบที่พวกมึงนึกกันไม่ถึง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเอาทักษิณลงได้ บอกเลยว่าไม่ใช่หมอ จบข่าวไหม นะ หมอวันนี้คือเสื้อกาวก็แปดเปื้อนไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่ายุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดไปดูประวัติดิฮะ นะ เพราะนั้นบอกว่าถ้าสมมุตินะคะว่าจะบอกว่ายึดความถูกต้องยึดหลักฐานต่างๆไม่ได้อิงกับปัจจัยภายนอกไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเป็นใคร ใครเชื่อก็ควายแล้วค่ะ <laughs> นะ มันเป็นเกมการเมืองกันทั้งนั้นแหละค่ะแล้วดิฉันอยากจะบอกว่าใครที่เป็นห่วงดอกเตอร์ทักษิณไม่ต้องห่วงค่ะ นะคะ ไม่มีไม่มีอะไรที่จะมีผลต่อกับ กับรัฐบาลถ้ามึงไม่โยงแต่ถ้ามึงจะโยงอะไรก็ก็โดนหมด อยากจะบอกให้ทุกคนสบายใจอย่างนี้ค่ะนะคะ ในเมื่อจริงๆแล้ว ถ้ามึงรักความเป็นธรรมจริง มึงต้องรู้ก่อน ว่าทำไมทักษิณถึงมีคดี และการที่ทักษิณเนี่ยนะมีคดีทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไร มึงไม่ใช่จะเอามาคิดแต่ว่าเขาเนี่ยกลับมาแล้วเขาไม่ติดคุก นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ที่ถีบ